กำลัง อยากลองจะถ่ายอยากลองถ่ายทอดสดดูบ้างค่ะ ก็เลย ก็เลยลองกล้อง นี่จาก คอมพิวเตอร์นะคะ จากคอมพิวเตอร์ หลังจากที่ส่งงานให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ มาลอง ลองดูว่าทำได้ไหม ก็ใครมีอะไรที่ดีแนะนำด้วยนะคะ แล้วดูก่อน ดูหน้าตาเหมือนกำลังตื่นใหม่เลย หน้าตาเหมือนคนตื่นใหม่เลย เห็นไหมเนี่ย ในช่วงเวลาปิดเทอมนะคะ ก็อยากจะ อยากจะลองไลฟ์สดดู ว่าเขาทำกันยังไง อันนี้ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะนี่ ก็จะหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ เหมือนกับคนตื่นนอนใหม่ อยากจะลองดู จะพูดอะไรดีล่ะ อ๋อได้นี่ ก็ ผ่านคอมพิวเตอร์ก็ ถ้าเดี๋ยว เดี๋ยวลอง ถ้ามีคนเข้ามาช่วย ช่วย แนะนำหน่อยนะคะ ก็กำลัง เขาดูตรงไหนที่ว่ามีคนเข้ามาชม ครั้งแรกเลยนะนี่ โอเคนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าดี เดี๋ยวถ้า ถ้าเกิดว่ามัน ไม่ดีก็จะ จะลบออกก่อน แล้วก็จะหาเรื่องที่จะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็จะมาพูดเรื่องที่มันเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับ คนที่ติดตามได้ ได้ดูนะคะ ตอนนี้ก็ขอปิดไว้ก่อนนะคะ ปิดไว้ก่อนนะคะ